นานๆทีได้รวมตัว ขอเอาใจเพื่อนซะหน่อยละกัน ออนอะนะ คนนี้มันสายคาเฟ่
มีเพื่อนอยู่ข้างๆ กับบรรยากาศคาเฟ่นี่มันฮีลใจดีจริงๆ แต่สำหรับยายเนสเนี่ยนะ สิ่งที่น่าจะฮีลใจได้มากสุดก็น่าจะเป็น
สาธุ งวดนี้ขอให้ลูกปังปังทีเถิด ทริปนี้สบายสบาย ได้ทั้งคาเฟ่ชิคๆแนวพี่อ่อน ได้ทั้งไหว้พระสายมูสวยๆแบบเรา ส่วนพี่นัน พี่นัน นี่ ในที่สุดเราก็มาถึงนี่จนได้
น้ำใสมากเลย
จ้าพี่ชัย ยืมรถพาเพื่อนมาซิ่งแป๊บเดียวอ่ะ เดี๋ยวรีบไปคืนนะ <laughs> รถพี่อ่ะ เอาพามาเที่ยวนี่ไง ไป สนุกจะตาย
Isuzu V-Cross 4x4 ที่พร้อมจะพาคุณไปพบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ใหม่กันตั้งแต่ภายในห้องโดยสารที่มากับโทนสีดำน้ำตาล ตกแต่งด้วยวัสดุสีใหม่ Cafe Brown and Satin สบายด้วยเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ พร้อมวัสดุพิเศษ Cool Max ภายนอกก็เติมความใหม่ใส่ความเท่ มากับกระจังหน้าแบบ Double Dimension สี Black Chrome กรอบไฟตัดหมอกสีเทาเข้ม พร้อม Terrain Command สวิตช์อัจฉริยะ ปรับการขับเคลื่อนจาก 2 เป็น 4 ล้อ แค่หมุนโดยไม่ต้องหยุดรถ จะชิค จะชิล จะลุย ไม่ว่าไลฟ์สไตล์แบบไหน ก็ไปกับคุณได้ทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 ตัวจริงทุกเส้นทาง สัมผัสประสบการณ์ทดลองขับที่เหนือกว่าใคร ที่ Isuzu SIAM CITY ทั้ง 9 สาขาได้แล้ววันนี้